แทนพีพริกหมู
โอ้ย
แทนกับพีพริกหมู
แฮนแฮน
แทน
กลับไปเปลี่ยนหน้า
พีพริกหมู
เปลี่ยนหน้าสีหน้า
อุ้ย
ไปต่อไปต่อ
อย่าเปิดที่
หนู RAT
พระอาทิตย์อะ
Sun
ซัน
ทัน
ก๊อก
ก๊อกน้ำอ่ะ
Tap
ชับ
แท็บ
ของเล่นชอยชอย
รถรถ
รถตู้แวนแวนแวน
อุ้ยโดนเต้พูดเอง
อะไรก็ชีต้าบอกเองพูดตามชีต้า
แวนแต่เต้พูดเอง
ไม่ชีต้าไม่สอนอะ ได้ไม่สอนอะ
ทีบอะไรนะ B อะไรนะ ต้นไม้พูดว่าไง
เดี๋ยวได้อ่านให้
ไม่เฮียชีต้าเฮียชีต้าข้อแรกบีโบชีต้าชีต้าตอนหนึ่งบีโบแอคทีฟบีโบแอคทีฟทำแบบนี้ทำตาม
วันนี้ ต้ารู้ได้ไงแล้วต้าไม่ทำต้าไม่ทำ
บีโบแอคทีฟ ทำสิ่งที่สำคัญก่อน
ฉันใช้เวลาทำสิ่งที่สำคัญสูงสุดและปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ ฉันจัดระดับความสำคัญของ คิดแบบชนะชนะ
คิดแบบคิดแบบชนะชนะ
วันนี้ใส่ที่หก หนึ่ง
อ่านหนังสือแล้วจะได้มีอะไรนะฮันเตอร์
พลังประสานความต่าง
ถังกลาง ท่านหนึ่งไปถัง ไปขวา
ผนึก
ผนึก พลังประฐานความต่าง